เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันอังคารที่ 25 ตุลาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับเรื่องของไมเคิลคาริกโดยทางทัพสิงห์แดงมิดเดิลสโบรทีมอันดับ 21 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้แต่งตั้งไมเคิลคาริกเข้ารับงานกุนซือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ทัพโบโรออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้ค่อนข้างย่ำแย่และก็ต้องหล่นไปอยู่โซนท้ายตารางตั้งแต่หัววันเลยครับและทำให้เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทางมิดเดิลสโบรก็ได้ตัดสินใจปลดกุนซือคนเก่าอย่างคริสไวเดอร์ออกจากตำแหน่งและก็ตามหากุนซือรายใหม่มาค่อนข้างนานนะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วจะตกลงปลงใจกับไมเคิลคาริกและนี่ก็ถือเป็นการรับงานคุมทีมแบบเต็มตัวครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยครับหลังจากที่เคยได้คุมทัพปีศาจแดงระยะสั้นมาพักหนึ่งนะครับเป็นเวลา 3 เกมซึ่งตอนนั้นแมนยูไนเต็ดก็มีผลงานที่ดีใช้ได้เลยนะครับชนะไป 2 เกมและก็เสมอ 1 เกมส่วนเรื่องของสัญญาตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าไมเคิลคาริกตกลงคุมทัพสิงห์แดงมิดเดิลสโบรจำนวนกี่ปีครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ The Atlantic กับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดโดยจากรายงานนะครับเผยว่าเอริค เทนฮากอยากได้ยินจากปากของโรนัลโดนะครับว่าจะสามารถยอมรับความจริงได้หรือเปล่าครับหากว่าเจ้าตัวนะไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงตลอดในช่วงซีซั่นนี้หากว่าตัวเขาสามารถยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้ได้นะครับเอริค เทนฮากก็พร้อมจะให้โอกาสคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาร่วมทีมอีกครั้งตามปกติครับแต่ทั้งนี้ครับหากว่าโรนัลโดเลือกปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวแถมยังกดดันสโมสรหรือว่าทำนิสัยแบบนี้อีกนะครับเอริค เทนฮากก็จะอนุญาตและปล่อยให้โรนัลโดหาสโมสรใหม่ได้ตามใจเลยครับนอกจากนี้ครับเดอะแอตแลนติกก็เผยเพิ่มเติมว่าในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้นะครับสำหรับฝั่งแมนยูไนเต็ดอาจจะดูเงียบเหงานะครับส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าการตามหากองหน้ารายใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่ได้อยู่ในแผนการเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคมนี้ด้วยครับแต่ก็ยังพอมีข้อแม้นะครับหากว่าในช่วงตลาดมกราคมนี้มีกองหน้าที่เข้าสเปคของเอริค เทนฮากและราคาไม่แพงมากอาจจะพอมีความเป็นไปได้ที่กองทัพปีศาจแดงจะลองยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวเข้ามาเสริมทัพครับและนอกจากนี้ครับลอรี่วิทเวลนักข่าวของเดอะแอตแลนติกนะครับก็กล่าวเสริมเพิ่มเติมกับเรื่องของโรนัลโดว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับมีหลายสโมสรในยุโรปเลยครับได้รับแจ้งจากทางโรนัลโดว่าเจ้าตัวน่ะพร้อมจะลดค่าเหนื่อยและพร้อมย้ายไปร่วมทีมแต่ก็ไม่มีสโมสรไหนเลยนะครับที่ได้เล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยื่นข้อเสนอเข้ามาดึงตัวโรนัลโดไปร่วมทีมครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่งชาวบราซิเลียนของทัพปีศาจแดงโดยในเกมลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคาเซมิโร่ก็ติดทีมยอดเยี่ยมของ BBC เป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันแล้วหลังจากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในเกมที่กองทัพปีศาจแดงบุกไปเสมอเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์1-1 ซึ่งคาเซมิโร่นะครับก็เป็นคนโหม่งประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บให้กับกองทัพปีศาจแดงแบ่งแต้มมาจากเชลซีได้ และนอกจากนี้ครับในช่วง 6 เกมหลังสุดที่คาเซมิโร่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับกองทัพปีศาจแดงนะครับแมนยูไนเต็ดชนะคู่แข่งไป 4 เกมและเสมอไป 2 เกมไม่ปราชัยให้ใครเลยนะครับแถม 6 เกมที่คาเซมิโร่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับได้คะแนนจาก WhoScored ในแต่ละเกมเกิน 7 ทุกเกมและมีคะแนนเฉลี่ยสูงถึง 7.59 กันเลยทีเดียวครับทั้งนี้ครับจากความยอดเยี่ยมดังกล่าวอดีตยอดกองหลังของอาร์เซนอลอย่างมาร์ตินคีโอนก็ได้กล่าวชื่นชมผลงานของคาเซมิโร่ผ่านทาง BBC ว่าผมยอมรับฝีเท้าของคาเซมิโร่ว่าโคตรคลาสเลยล่ะผมว่าเขาเป็นนักเตะที่แมนยูไนเต็ดขาดหายไปสักพักใหญ่ๆเลยนะเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นตัวจัดการทุกอย่างในแผงกองกลางของทัพปีศาจแดงเป็นตัวเก็บตกให้กับทีมเป็นมันสมองของเกมรับที่แท้จริงของทีมและยังจ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยผมว่าเขาสมบูรณ์แบบมากนะสำหรับการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนหนึ่งของโลกเลยล่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทัพปีศาจแดงซึ่งทางริโอนะครับได้ออกมากล่าวยกย่องผลงานของลิซันโดมาร์ติเนสและก็ราฟาเอลวารานว่าทั้งสองรายโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากและก็ช่วยยกระดับเกมรับของแมนยูไนเต็ดขึ้นมาได้อย่างชัดเจนโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้แสดงทัศนะผ่านทางช่อง YouTube 5 ของเจ้าตัวว่าในตอนนี้ที่ราฟาเอลวารานมีอาการบาดเจ็บสำหรับผมดูเหมือนว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะยังไม่ได้ลงมาเล่นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของวิกตอร์ลินเดเลฟมากกว่าลินเดเลฟมีฝีเท้าที่ดีนะผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นและทำงานของเขาต่อไปแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะขอถูกให้ใช้งานตรงนี้นานแค่ไหนก็เท่านั้นแหละในซีซั่นนี้ลิซานโดมาร์ติเนสสุดยอดมากทีเดียวแต่วารานเองก็ช่วยมอบบางอย่างที่แตกต่างให้กับทีมด้วยเขามีทั้งความเร็วประสบการณ์และก็ร่างกายที่แข็งแกร่งซึ่งผมคิดว่าการที่ราฟาเอลวารานมีอาการบาดเจ็บนะทำให้แมนยูไนเต็ดเสียหายหนักอย่างแน่นอนตอนนี้แมนยูไนเต็ดต้องการให้ทั้งคู่เล่นพร้อมกันนะทั้งวารานและก็มาร์ติเนสเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าทั้งสองรายได้สร้างความแตกต่างให้กับทีมมากแค่ไหนโดยเฉพาะในด้านของเกมรับมันก็ง่ายแค่นี้แหละทั้งนี้ครับกับข่าวต่อเนื่องกับอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานนะครับทำให้ตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่พร้อมใช้งานเพียงแค่2รายก็คือวิกตอร์ลินเดเลฟและก็ลิซันโดมาร์ติเนสอย่างไรก็ตามครับจากรายงานล่าสุดตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์หายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงซ้อมแบบเต็มสูบได้แล้วนะครับในสัปดาห์นี้หลังจากที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงจากเกมทีมชาติและก็หายหน้าไปมากกว่า1เดือนซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเอริค เทนฮากนะครับที่อย่างน้อยก็จะได้ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเพิ่มมาอีก1รายหลังจากที่ราฟาเอลวารานมีอาการบาดเจ็บและจะพลาดลงสนามในอีก6เกมที่เหลือของทัพปีศาจแดงก่อนที่ฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้ที่กาตาร์จะเริ่มต้นขึ้นครับ เรามาที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ข่าวแรกกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกับข่าวลือร่วมกับเชเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยจากรายงานของโรมาโน่นะครับเผยว่าที่ผ่านมากองทัพปีศาจแดงมีการส่งทีมแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของฟริมปงฟูลแบ็กวัย 21 ปีของเลเวอร์คูเซนมากกว่า 3 ครั้งแล้วครับ ซึ่งในแต่ละครั้งก็ได้รับรายงานว่านักเตะสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แถมในซีซั่นนี้นะครับก็ลงสนามให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปมากกว่า 15 เกมแล้ว แถมยิงไปมากถึง 5 ประตูและก็จ่ายอีก 2 แอสซิสต์กับตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าในช่วงตลาดมกราคมนี้ทางฝั่งทัพปีศาจแดงจะมีการขยับตัวมากแค่ไหนสำหรับดีลนี้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของกาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีโดยจากรายงานนะครับเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้รอรับเงินส่วนแบ่งมากกว่า 40% เลยครับ หากว่าสุดท้ายแล้วบราฮิม ดิอาซปีกดาวรุ่งตัวเก่งของเอซีมิลานตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงครับโดยจากรายงานนะครับบราฮิม ดิอาซซึ่งเป็นเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนสุดท้ายแล้วจะเลือกย้ายไปร่วมทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเมื่อปี 2019 และในปัจจุบันนะครับเอซีมิลานก็ยืมตัวปีกวัย23 ปีรายนี้มาร่วมทีมแถมโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งถึงแม้ว่าทางนักเตะนะครับจะยังไม่เคยมีข่าวลือร่วมกับทางทัพปีศาจแดง แต่ถ้าว่าตอนที่แมนซิตี้ขายกับเรอัลมาดริดนะครับก็ได้ใส่ออปชั่นไว้ว่าหากเรอัลมาดริดขายปีกวัย23 ปีรายนี้ให้กับกองทัพปีศาจแดง ก็จะต้องจ่ายส่วนแบ่งมากกว่า 40% กลับมายังสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยสำหรับตอนนี้นะครับตัวบราฮิม ดิอาซซึ่งย้ายแบบยืมตัวจากเรอัลมาดริดมาที่เอซีมิลานทางทัพปีศาจแดงดำก็มีออปชั่นซื้อขายเช่นกันนะครับที่ราคา22 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์หน้าครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม